ขอต้อนรับสู่แทรกเตอร์โอมครับทุกคนวันนี้ครับเรามาตะลุยงานปีนควนกันอีกแล้ว เอ็ม เจ็ดสิบ ครับกลมหัวตอติดอยู่แล้วอ่ากลมตอจริง ได้ปาดโร่งไหม ไม่เลย เออ กลมหัวตอติดอยู่แล้วทุกคน <laughs> โอ้ยหล่นไปก็เป็นห้วยอ่ะ ห้วยจัดจัด ปะนันนะ เป็นโลนึงโลนึงโลนึงใส่เกียร์โลนึง เอาแล้วหล่นไปก็เป็นห้วย ห่างอยู่ไหม ไป ฮึบได้แล้ว โอเค ได้ น้องได้ได้ได้ ไป นี่ครับ สมองล้วนๆครับทุกคน เต้นยกเลย เอายกเลย นี่ครับสมองล้วนๆไม่มีโซ่ครับตัวนี้ช่วยได้ครับทุกคนอุปกรณ์ของตราเพชรนะแถมมาให้ นี่ครับวันนี้มาตะลุยงานปีนควนกันเลยทุกคน ตรงนี้ครับ <coughs> ผมไอเลยทุกคนมาถึงเห็น โอ้ย หัวต่อเป็นเหตุ สังเกตได้ ไปน้องขึ้นไป ตรงนี้ไถลงหน้าเดียวครับ ไถขึ้นไม่ไหว วันนี้มาสองคันครับ เอ็ม เจ็ดสิบ ออกงานคู่กับนิวจอนต้าครับทุกคน ระวัง นี่ วันนี้เจ็ดศูนย์มาด้วยผานสามตราเพชรนะครับ เหล็กหนาแข็งแรงทนทานแล้วประกันคุณภาพใช้มาสองปีแล้วนะทุกคนยังไม่มีปัญหาเลยนะลูกปืนอะไรยังไม่คลอนเลยครับ ส่วนนิวจอนต้าครับมาด้วยผานสาม ซี เอ็ม ที ครับค่ายในตำนานครับทุกคน วันนี้งานปีนควนครับ ไถลงหน้าเดียวนะครับไร่ละ หนึ่งพัน บาท นี่ไถเข้าลึกมากครับ เออ ไปถอย ป่ะนิวจอนต้าครับ เลี้ยวผ่าควรเลยครับทุกคนโคตรโหด โคตรโหดโคตรโหด ไร่ละหนึ่งพันบาทครับ เลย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  นี่ ระวังน้องหยุดได้โอเค มาดูนิวจอนต้าครับ อัดขึ้นควรกันบ้างทุกคน ผันสาม ซี เอ็ม ที ใบผ่านมาบินเป็นกษัตริย์ อัดขึ้นควรกันโอ้ยโดนหัวต่อ ไปลูกไปไปลูกไป ไป มาไถลึกมากครับทุกคนดูขนาดขึ้นควรนะ โอ้โห โคตรโหด รถคันนี้มันเอาแรงม้ามาจากไหน พลังคนหรือพลังรถกันเนี่ย ไปครับไป ทุกงานครับคุณภาพต้องมาก่อนไม่ว่าที่เสมอหรือที่ควร ไถขึ้นไถลงความลึกต้องเท่ากันครับ เวลาเจาะหลุมยางมันจะได้เจาะง่ายๆ สุดเบอร์สุดเบอร์ ด้านผ่านตาเพชรเขาไม่หมูนะครับทุกคน เขาลึกเหมือนกันนะครับ นี่ไถเบารถมากทุกคน มาไถลงควนครับ นิ่มๆนิ่มๆ ไถลงควน ลึกลงไปเป็นหัวเข่าเลยครับทุกคน ไถโคตรลึกเลย ขึ้นมาน้อง ได้ได้น้องได้ ขึ้นมา โอ้ยเลี้ยวผ่าควรเลย เลี้ยวผ่าควรเลย เจ็ดศูนย์ขึ้นมาเจ็ดศูนย์ขึ้นมา โคตรสนุกครับ มาแล้ว เอาให้ล้อขวาลงล่องล้อขวาลงล่องล้อซ้ายปีนล่องอยู่โอเคขึ้นมาแล้ว ลงล่องสองล้อโอเค ไปไป เสียงท่อโคตรได้ ความสะใจจึงบังเกิด อือหือ ไต่ขึ้นไต่ลงในความลึกเท่ากันครับ คุณภาพงานต้องมาก่อน ไป ไป อือหือสุดเวอร์จริงๆแรงจริงๆครับนิวจอนต้าคันนี้ มาดู เอ็ม เจ็ด กันบ้างทุกคน ลงไปแล้ว เอาพอ ข้างล่างด้วยเด้อ เอ๊บ อือหือเอ๊บ อือล้อฟรีโยกอีกที อึ๊บ อือหือ ลุ้นกันทุกช็อต นี่ตรงนี้เราต้องปรับพื้นที่ก่อนนะทุกคนเมื่อกี้ถ้าเราไม่ปรับพื้นที่นี่เราไถไม่ได้นะครับ ที่มันกุกกุกกะขะมากครับ ฮึบ ขึ้นมา โอเค ดันก่อนครับ ปรับพื้นที่ไปในตัว อือหือชนชนต่อ ชนต่อแล้ว อุ้ย ฮึบ ได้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 ถอย โชคดีวันนี้ฝนแรงครับ นี่ถ้าฝนตกแล้วเรียบร้อยโรงเรียนจีน ไม่รู้จะทำเอายังไงครับทุกคน ครับ อือหือ ได้ ต่อย แรงครับแรง ต่อย เนี่ยครับทุกคนเกือบจะเสร็จแล้วครับเหลือบริเวณสามเหลี่ยมตรงนี้ก็จะจบงานแปลงนี้แล้วนะครับนี่ครับทุกคนงานยากบ้างง่ายบ้างก็ปะปนกันไปนะครับที่สำคัญไม่เลือกงานไม่ยากจนรับราคาให้เหมาะสมนะครับอย่าให้ขาดทุนที่เราสามารถทำได้เราก็สามารถทำอาชีพรถไถได้อย่าง ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ได้กำไรกับมันนะครับทุกคน โอเคครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ